น้องสบายดีทุกท่าน สบายดีทุกผู้ทุกคน ทุกคนกับพี่กาเป็นสอง ขายพี่น้องเอ้ย แล่น แล่นหาพายุ พายุอยู่นำมันน้องมี เห็นอยู่ดากแวบๆ จักไผ ได้บ่ ได้บ่ โอ้ย มากับไผ อ้าว ได้บ่ ได้จักโตแหละ หาก็ลงมานี่
ลิงกะสิมาขุดไปหั่นกะ
ไส เจอกบว่าซั่น
กบใหญ่
จัก น้ำนี่พวกหลายๆ นี่ เจ้ากบใหญ่อยู่จ้ะ อุ้ย เป็นหมูเลยนะ ป๊าดเฮ้ย
กบใหญ่
หึ กบใหญ่ขนาดเลย เอ้า ป๊าด กบใหญ่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ เหยี่ยวพวกหลายๆ เอ้า ของเพิ่นก็ดี เจ้าก็มีซองมาจัก กะปูก็มีบ่ เฮ้ย เหยี่ยวบ่หลายบ่เฮ้ย <laughs> ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นบ่ เอ้า ได้กบสองตัวซ้อนกันพี่น้อง ฮูเดียวซ้อนกัน บ่ยิ้มดู ซ้อนกันพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ กะปูก็เอา เอาหมดทุกอย่าง สับเบิดแล้วบ่จ๊ะ โอ้ย ไป ได้กบพี่น้องเอ้ย ลงหาเขียด เขียดแล้วสิไปนั่น ปูลองลอง ขุดเบิ่งติ ถ้ามันบ่เลิก ได้กบสามโตพี่น้องเอ้ย ใส่เกิบแปะแล้วมันจังอันนั้นน่ะ เขียดก็ตัวใหญ่อยู่นี่นะ อ้า ตะกบ ป้า มีตัวใหญ่ใหญ่
สองตัว
สามโต
สามโต บ่มีเขียดกะอย่านะ แต่เรามีกบ
<laughs> จะแนมได้กบบ่ เพราะกบมันหลายบ่จัก
เด้อ เขายังบ่ได้แหย่ทางนี้
เขาเจ้าบ่ทันได้หา
มันบ่คือทางลุ่ม ทางลุ่มนะ ฮูหยังเขาก็ขุดจนเบิด
อยู่พี้ยังบ่ทันได้ขุดเด้อยู่พี้นี่ ไปได้
ใส่บ่ได้บ่เกิด
จะได้เห็น เป็นหยัง เขาบักข้างในใส่นี่ บ่ได้หลายพี่น้อง ได้จักโตเฮ้ย ได้ต้องอันเนี้ย เพราะว่ามันบ่อยากมีเขียดหรอกขึ้นมาเทิง ทางลุ่มน่ะไคแน่ แต่ว่าคนหาหลายทางลุ่มหั่น เขาหาแล้วแต่มื้อนั้น นี่ ได้กบตัวหนึ่ง เขาบ่ได้กบ ช่วงคือหว่างหั้นลงใหม่ๆเนาะ ไค
มันกะกบบ่ เอาทางใด ตามบ่
พากันออกทุ่งนาแล้วพี่น้อง มันบ่มีอะนะ บ่มีเขียด เขียดอึด ออกมาหาทุ่งนาก่อน หาขุดอันกบพี่น้อง เขียดบ่ได้ ได้กบก็ยังไคเนาะ รอลุ้นรอชมพี่น้องสิได้กบจักโตมื้อนี้ อุปสรรคการหากบพี่น้องเอ้ย เห็นกบ เห็นกบแล้วผัดว่า สภาพเสียมสิมุ่นเลย
บ่ได้ดอก
เสียมสิมุ่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ มันมีหมากหินแห่
มันจึงเลิกเติบ
บายบายพี่น้อง เอาบ่ได้ หินหลาย คันมีข้าวกอบ่ได้เอาข้าวกอมานำ ได้เห็นกบแต่เอาบ่ได้ ได้ฮอดบักกอกไปนำเด้ เจ้าใหญ่ <laughs> มันขุดบ่ได้ หินแห่ ไปเลาะเบิ่งนาสักดอน หินแห่แท้ๆ โพดโพ เพื่อสิได้แต่ละโต เห็นแล้วก็เอาบ่ได้ กบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กบมันเขียด กบ หึ กบซ้อนพี่น้อง ซ้อนกัน สอง กบซ้อนสองพี่น้องเอ้ย ซ้อนกันสองโต ມີການຊ້ອນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ້ອນສອງ ຈັກວ່າສາມວ່າຈັກ ອາໄຈ ສອງໂຕ ຕິດໄປ ມັນແມ່ນກະປູບໍ່ທາງໃນ ເບິດລະ ໄປ ຈັກກົບຈັກຂຽດຂຸດໂລດວ່າ ຂຽດກະຂຽດ ຂຸດລົງໄປໂລດ ມາຮອດໜ້າເຈົ້າຂອງ
ເຈົ້າແຄ່ນີ້
ຂຸດໂລດໜ້າ ຂຽດ ຂຸດລົງໄປ ລົງໄປຍັງບໍ່ເຫັນ ຂຽດບໍ່? ຂຽດຫຼືກົບ? ຂຽດເວີຍ ຂຽດນ້ອຍເຮີ້ຍ ມີກົບໄປວ່າຂຽດ ເອົາມານີ້ແມ່ ກົບ ກົບກະຈຳຂຽດນັ້ນທາງຫຼັງ ເອົາຂຽດພີ່ນ້ອງ ໜ້າເຈົ້າຂອງ.
ແມ່ຕາຍ
ຕາຍເລີຍ ຂຽດຕາຍເລີຍ ເອົາມາໃສ່ ຂຽດ ໄປ ໄດ້ຈັກໂຕ ນັບດ້ວຍ ໂອ້ຍ ໜຶ່ງ
ໄປເລີຍ ສອງ ສອງ ໄປເລີຍ
ເອົາໄດ້ ສາມ ສີ່
ຫ້າ ຫົກ
ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11
11 ໂຕ
ນ້ອງຈະຂຽດ
ສອງໂຕ
ເອົາຂຽດໂຕຕາຍແລ້ວ ເອົາໄປແມ່ຫາມຂຽດໂຕມັນຕາຍນີ້ ໄປໃສ່ອັນເບັດນີ້ ເອົາໄປໂລດ ມັນຕາຍເລີຍນີ້
ແມ່ເອົາໂຕໃຫຍ່ມາຈັບ
ເອົາໄປໂລດ ໂຕມັນຄຸບມັນເນາະ
ໄດ້ໂລໜຶ່ງ
ໂລປາຍຜູ້ໃດນີ້ນະ ໃນໂລປາຍຜູ້ໃດພີ່ນ້ອງ ນີ້ນະ ນີ້ໂຕມັນໃຫຍ່ ໃຫຍ່
ນ້ອງມັນສອງໂຕ ຄືກໍ
ມື້ນີ້ເຂົາຊິໄປອັນ ເຂົາຊິໄປອັນນັ້ນເບັດ ໂອ້ ເສື້ອແຂນຍາວມີໃສ່ອີກນະ.
จุเพิ่นสิไปอันสีดเบ็ด แก่งเบ็ด เอาไปดอก ไปบ่พอได้ดอก
ใส่น้ำมันก็แห้งนะ มัน
เป็นน้ำใส่ มีตัวใหญ่สองโต
ขายโลบ่แพง
เขียดยังบ่พอโล ได้อยู่ครึ่งโล ได้อยู่ครึ่งโล โอ้ พี่น้อง เขียดมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ นะ เขียดก็ได้ ไปเก็บอีหยังมาใส่อยู่ เอาอันนั้นมาใส่ ไปอัดไว้บัด ได้จักโตก็เฮ้ย 10 โตบ่เฮ้ย เท่าใด ฮะ 11 โต สี่ 15 โต ในหนองผัดโตใหญ่เนาะ มะกอกเนาะ ใส่กันมะกอกเนาะ ใส่กะต่านะ ใส่มะกอกมานำ ใส่ตำบักหุ่ง ใส่ก้อยกุ้ง กอกก็บ่ได้ยากซื้อ เก็บเอา ถอกเลยแหละ กอกพอดีกิน พอดีแซ่บ โอเค พี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องพายุพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี